สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาลง rank ด้วย Capheny skin ใหม่สาย critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตีเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งบอกเลยนะว่าสายนี้ยิง critical แบบเน้นๆโคตรแรงไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมจะแนะนำก็ตามนี้เลยนะครับผมซึ่งไม่ใช่สายใหม่อะไรนะฮะเพราะว่าคาเฟนี่เนี่ยมี skill ที่เพิ่มอัตรา critical ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นก็เลยไม่ต้องเซตไอเทมอะไรให้ยุ่งยากครับใช้ของตามนี้เก็บ stack หน่อยก็คือ critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบสบายๆก่อนจะไปดูคลิปลง rank กันนะครับผมพามาดูเอฟเฟกต์ต่างๆของ skin ใหม่ก่อนนะครับเปรียบเทียบกับร่างต้นฉบับว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ โดยเอฟเฟกต์ของ skin นี้ก็จะอยู่ในธีม แปด บิตนะครับ ลายเส้นต่างๆ มันจะออกเป็นแนวพิกเซลพิกเซลเกมเมอร์เกมเมอร์หน่อยนะครับผมโดย skin Capheny endgame นะครับจะขายอยู่ในกิจกรรมย่อยของ skin ลูเมียด้านขวาเนี่ยครับสามร้อยสิบเก้า คูปองเท่านั้น ซึ่งถ้าใครอยากเติมเกมราคาถูกเนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยฮะ อาร์ เอ็ม เอส richmanshop dot com No หนึ่งเรื่องเติมเกม rov ถูกที่สุดในตลาด เติม rov ในเว็บรับ Richman Coin คูณ สอง
ทุกการเติม หนึ่งร้อย รับเงินคืน สอง บาทด้วย
สามารถนำไปใช้แทนส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นถ้าเติมเกม
ตัว
หนึ่งพัน บาทก็ลดไปเลยทันทีถึง สองร้อยห้าสิบ บาท แถมยังมีบริการผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เชื่อผม
เธอว่าที่เนี่ยถูกสุดคุ้มสุด เติมปุ๊บเข้าทันที
ต้องที่นี่ Richman Shop เท่านั้น
เติมได้หลายเกมด้วยนะจ๊ะ เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผม และวันนี้เราอยู่กันในคอนเทนต์ Capheny critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตีเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สายใหม่อะไรนะทุกคน เพราะว่าคาเฟนี่เนี่ยปกติก็สามารถทำ critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อยู่แล้วด้วยการเก็บ stack นั่นเองนะฮะ ซึ่งพอเราเก็บ stack ครบแล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นปืนใหญ่นะครับ แล้วเราจะได้อัตรา critical ได้เยอะมากเลยใช่ไหมจ๊ะน้องคิกซี่ เออแล้วคิวเลนเพื่อนเราเข้าไปทำไมวะน่าเออไปลุยกันครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้เราได้ไอเทม critical มาหนึ่งชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมและมากับ กำลังจะบอกว่ามากับ skin ใหม่กำลังจะโชว์ ulti สักหน่อยนะครับ แล้วคือ cooldown อย่างนานนะคนดูรอก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ ultimate นะฮะเดี๋ยวเรามาดูท่าทางต่างๆของ skin Capheny endgame กันนะครับผมราคาเพียงแค่ประมาณ สามร้อย กว่าๆคูปองเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งถ้าใครเคยเล่นเกม Hero of New Earth หรือว่าเกม HoN นะครับก็จะรู้เลยทันทีว่า skin นี้นะมันเหมือนกับพวกแบบตระกูล แปด บิตของเกม HoN เลยนะครับก็คือแบบมันจะมีความเป็นเกมเมอร์แบบเป็นพิกเซลต่างๆนะและจังหวะนี้ครับน้องอลิสเขาอยู่คนเดียวกิ้งกบจัดมันเลยเพื่อนโอ้โหเขากดล้างไปได้อย่างนั้นเลยไออลิสนี่มันรอดหลายรอบแล้วนะเขาเปิดโปรหรือเปล่าวะเนี่ยหรือกูกากเองเดี๋ยวเรามาดูปืนเลเซอร์นะครับนี่เป็นประมาณนี้นะครับเป็นพิกเซลเอฟเฟกต์ยิงก็ใช้ได้นะครับเทียบกับราคานี่คือไม่เลวเลยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมตรงกลางนี่มีสองคนครับมีเทวนัสกับน้องอลิสนี่แน่ใส่ไปก่อนเลยครับน้องอลิสนี่แหลมจัดนะเออยังไงครับมีกิ้งกบมาอยากได้เทลนะเอ้ยโอ้โหแต่ว่าคิกซี่ฝั่งตรงข้ามมาช่วยเลน carry อีกแล้วครับมาบ่อยเหลือเกินนะลูก จี เอ็ม คนนี้สงสัยต้องใส่ซะหน่อยแล้วปุ๊บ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 โอ้โห อุตส่าห์ได้โชว์ ulti ทั้งทีนะครับผมได้โชว์แค่แป๊บเดียวอีกแล้วผมนี่อย่างชอบสำหรับทาวาร์ป skin สามร้อยปองก็ไม่มีอะไรนะครับยืนนิ่งๆนะครับผมแต่บอกเลยว่า pjy เป็น main คาเฟนี่ครับเพราะงั้นเราจะไม่กลับบ้านนะเราต้องรีดประสิทธิภาพออกมาให้สูงสุดเพราะว่าไอ้นาครอสคืนนี้มันจ้องจะเล่นเพื่อนผมอยู่แต่ว่าขอโทษทีนะเลสเตอร์ ช่วยไม่ทันนะครับตุยลงไปด้วยเลยนะเออแต่ไม่เป็นไรก็แลกไปแล้วนะครับ mage แลกป่าผมถือว่าคุ้มนะอุ้ยนี่ฮะได้ buff blue เพิ่มด้วยครับแบบนี้เรียกว่าเคิร์ดของเคิร์ดคุ้มนี่ตอนนี้นี่อัตรา cri เรายังไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ cri แบบบ่อยจัดๆเลยครับทั้งตีธรรมดาทั้งเลเซอร์นะทุกคนอ่าตรงนี้ครับน้องลิศแหลมเหรอจ๊ะเอาปะล่ะแล้วเธอไม่มีโรมมิ่งแล้วเธอจะไหวเหรอจ้าเทวดา ตอนนี้คือแบบว่าสกอร์เราดีมากนะครับผม เจ็ดหนึ่ง แต่ว่าสกอร์ทีมเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ สิบต่อสิบ แสดงว่าเกมนี้นี่มีกลิ่นบางอย่างแห่งความตึงนะครับผมมาแต่ไม่เป็นไรว่าผมมั่นใจในพลังแห่งคาเฟนี่ของผมนะเพราะว่าผม main มากๆเลยพวกแบบ critical เยอะๆเนี่ยผมจะเล่นแบบดีเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบวูคองเอยเออจะบอกว่าคาเฟนี่เนี่ยมันก็เหมือนเป็นวูคองในรูปแบบของการตีไกลนะครับอ่าเพราะว่า critical เราเนี่ยแม่งเคิร์ดเยอะเลยครับทุกคนแล้วช็อตนี้กูทำไปเพื่ออะไรวะ <laughs> เกือบเกือบตุยนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ว่ากูกลับเถอะวิแต่ว่าธนูดูดเลือดมาแล้วครับผม
เออแต่กูก็กลับอยู่ดีแหละอยากไปอาบน้ำที่บ่อน้ำไม่ไหวแล้วเหม็นตัวเองเหลือเกิน
บอกเลยว่าสดชื่นครับผมไปลุยกันต่อดีกว่ามาฟาร์มหาเงินหาทองกันต่อครับคุณผู้ชมจังหวะนี้เนี่ยเรากำลังหา Morning Star อยู่นะฮะถ้าเราได้ Morning Star บวกกับเวลสิบห้าเนี่ยเราจะอัตรา critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับแต่ตอนนี้เพื่อนเรารวบโคตรสวยฮะและเก็บอาริสมาได้ก่อนฮะแล้วคิวเลนไปเกาหลังแบบนั้นก็จึ้งผมปิดให้
ไม่ต้องห่วงเลยครับคิวเลน
คงนี่แถมคิกเซียอีกหนึ่งตัว Triple Kill ขออนุญาตฟาร์มมังกรเสวกันต่อนะแต่แต่ว่ามีโอเมนจ้องมองเราอยู่ครับเราไปดีกว่า นี่คลิปซ้ายมีครับดันมาแล้วก็มาเก็บตังค์เพิ่มซะหน่อยครับตอนนี้อยากได้ Morning Star มากๆนะครับผมจะเอา Critical หนึ่งร้อย ก่อนเลยนะครับวงเล็บต้องเลเวลสิบห้าด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าเลเวลสิบสี่เนี่ยอัตรา cri จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ต้อง level up อีกหนึ่งอันนะครับมันก็จะครบหนึ่งร้อยนะนะตรงนี้ครับมีเพื่อนมาครับผมเป็นกิ้งกบแล้วตรงนั้นมีนาครอสโห ตาดีมากครับนาครอสแบบไหวตัวอย่างรวดเร็วเฮ้ยแล้วเขาจะเอาเราจริงเหรอ <laughs> เจออเลเตอร์จับเขาให้ครับเรียบร้อยค่ะที่ครับผมนะโอเคครับได้เวลาเอามังกรเสียวกันแล้วครับผมมีป่ามาช่วยด้วยนะครับเป็นคิวเลนนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของอลิสฝั่งตรงข้ามอ้าวแล้วตอนนี้ผมก็ได้ไอเทม Morning Star มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าตาคีนี่ยังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าเรายังไม่เลเวลสิบห้านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขอฟาร์มเก็บเวลแป๊บหนึ่ง
แล้วโอเมนมาเดินผ่านอะไรตรงนี้ครับเนี่ยคนกำลังรอเก็บเลเวล
เฮ้ยก็ยิงเข้าอยู่นี่ว่าอ่าแล้วตอนนี้ผมก็เลเวลสิบห้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีพื้นที่ในการทดสอบนะครับว่า เออ stat เราเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะ โอเค ผมว่าตรงนี้น่าจะทดสอบได้นะครับ ผมเปลี่ยนปืน โอเค ตอนนี้อยู่ที่อัตราคีหนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ความเร็วโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับว่าใครจะเป็นเหยื่อคนแรกกับอัตราคี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งนี้นะ แต่ว่าก็ยังแรงไม่สุดนะครับ เพราะว่าเรายังขาดไอเทมอีกหนึ่งชิ้นนั่นคือเฟลเลียทูธนั่นเองนะครับ ถ้าได้เฟลเลียทูธนี่บอกเลยว่าไส้แตกหมดนะครับ ตัวบางบงบางๆนะครับ ตัวหนาๆก็อาจใช้เวลาเพิ่มนิดนึงนะครับโอ้โห เสียดายไม่มีปืนเลเซอร์ครับตรงนี้ <laughs> ผมแบบกดเล่น <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวไว้รอตัวหน้านะครับสำหรับปืนเลเซอร์นะ ด้านล่างครับผมมีนาครอสนะปึ๊จุ่มโอ้โห ขอพลิกยัดหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะ บอกเลยว่าแรงเหมือนเดิมนะครับ นี่แบบไม่ได้เล่นนานมากเลยนะคาเฟนี่นะครับ ช่วงนี้แบบชอบเล่นป่ากับ offlane มากกว่านะ carry ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่นะ วันนี้มาจับก็เพราะว่ามี skin ใหม่เข้านะ แล้วก็ patch ปัจจุบันล่าสุดเนี่ยเขามีการ buff คาเฟนี่มาด้วยนะครับผม และตอนนี้เราได้เฟลเลียทูธมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม และตอนนี้ขออนุญาตหล่อยป้อมก่อนนะ ด้วยการใช้ปืนเลเซอร์นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยอยู่พ้นระยะยิงของป้อมได้นะ แล้วดูคิวเลน <laughs> เข้าไปแบบนี้โอเคครับเดี๋ยวเราจัดให้นะฮะอ่าเก็บเทลมาได้ครับ แต่ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมถึงแบบ <laughs> กล้าเข้าขนาดนั้นนะสำหรับคิวเลนนะครับ ตรงนี้มีโอเมนนะครับอ่าแล้วฟิกจับทางด้านของเรียวมานะครับเรียวมาเป็นตัวล่อครับผมแล้วเรียวมารอดครับ จังหวะนี้เราเก็บได้อีกสองตัวครับฝั่งตรงข้ามตายหมดครับ แต่แต่ว่าเออนาคอสเพิ่งเกิดนะครับผมอืมเรามี creep แค่ตัวเดียวนาคอส เราเราน่าจะต้องเล่นนาครอสนะฮะนาครอสน่าจะเคลียร์ได้แหละ หรือเปล่านะ เรามีอเลเตอร์ว่ะอีนาคอสเคลียร์ได้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บนาคอสให้ได้นะครับ แล้ว creep ก็หมดครับผมไปดีกว่ามั้งเพื่อนเฮ้ยหรือว่าเราจะใช้ skill หนึ่งครับ เฮ้ยผมว่ามี creep อ่าได้โอเค เดี๋ยวเราจะตีป้อมนี้กันนะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกิดมายังไงก็ไม่ทันนะป้อมแตกก้อนพอดีนะแล้วเราก็ไปแล้วครับ เกยเทเยอร์แล้วเป้าหมายของพวกเรานะตอนนี้มีการสั่งโจมตี God Slayer แล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เป็นนาทีที่ สิบห้า แล้วแล้วก็ God Slayer แตกเร็วมากๆครับผมโอ้โหบอกเลยว่าไม่ถึงแบบห้าวินาทีมั้งเนี่ย <laughs> โอเค ตอนนี้ขออนุญาตป่าเลยนะครับ ขอแบบ buff แดงไปใช้หน่อยนะครับผมยืมใช้ยืมใช้ เดี๋ยวคืนเกมหน้านะครับผมคืนเกมหน้าแน่นอน สัญญาเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยต้องไปรับว่ะ ไม่อยากให้คิวเลนตายครับโอเค คิวเลนรอดครับผม แต่เมื่อกี้ก็เกือบจะได้น้องอลิสเหมือนกันนะฮะ จังหวะนี้เราได้ป้อมกลางแล้วโอ้โหผมตอนนี้มึนๆว่ะไม่รู้จะเอาเลนไหนดีฮะ เลนซ้ายมี creep ดันนะครับ จะปล่อยให้มันม่วงดันเองก็ได้นะ แต่ว่าโอเคครับเหมือนเพื่อนเราจะอยู่ด้านซีขวาเยอะกว่านะครับ เราน่าจะต้องเล่นทางนี้แหละฮะ อ่าค่อยๆไปฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตายเกิดสลับเคียวนะครับ ตอนนี้เพราะว่าเป็นฉากสำคัญนะครับฉากขึ้นบ้านตายเกิดนี่คือสำคัญมากๆนะครับผมตรงกลางมีการตอดกันเล็กน้อยครับตอนนี้แต่ดูจาก minimap แล้วเหมือนคิวเลนไม่เล็กน้อยนะคิวเลนเจ็บจัดครับ ตรงนี้ครับมีมันม่วงฮะผมว่าผมหล่อยบ้านให้เพื่อนดีกว่านะ ยิงทีละพันนะผมปิ้ ปิ้วเออโอเวนมาจับไม่โดนผมผมใส่นัวเลยนะได้ป้อมมาแล้วครับจังหวะนี้แล้วกดธนูยิงปึ๊บปึ๊บปึ๊บแม่งโคตรอึดเลยว่ะผมว่าไม่ไหว flicker ก่อนนะฮะ ไปครับตอนนี้เหลือแค่เรียวมากับคาเฟนี่ฝั่งตรงข้ามก็กันบ้านเก่งนะเนี่ยครับด้วยพลังอุ๊ย นาครอสมาแทงมันหนึ่งทีอุ้ยชิบหายแล้วเธอไม่แทงให้มันโดนๆมาเพื่อน หลบยากก่อนแล้วมาดิครับโอ้ ห้าพันเนาะเนาะครับผมห้าพันพี่ว่าไง <laughs> อุ๊ยมีน้องอลิสมาอีกหนึ่งคนนะครับอ่าขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะเพื่อนเรียวมา อือหือและอลิสเขาแม่นซะด้วยแต่โชคดีที่เรียวมากลับไปก่อนลุยกันต่อครับตอนนี้ตัวเกมก็ผ่านไปสิบเก้านาทีนะครับไม่มีวี่แววเลยว่าเราจะสามารถจบบ้านได้นะครับแล้วเปิดไปที่น้องอลิสได้มาหนึ่งตัวแต่เรา <laughs> เออกูเตกแต่เกิดมาใหม่ครับผมอ่าฝั่งตรงข้ามตายไปสามตัวเหมือนกันครับจังหวะนี้เหลือโอเมนนะครับอืมเราต้องเปิดก๊อตแล้วแหละเพื่อน
ขอแค่มีผมกับกิ้งกบก็พอน่าจะไหวอ้าวมี
เรียวมามาช่วยคนหนึ่งครับอย่างนี้สบายบือสะดือเบอร์เลยครับผมยิงไปเรือฮะรอบนี้ใช้เวลานานนิดนึงครับเล่นกันอยู่สามคนนะครับคิวเลนไม่อยู่ถ้ามีคิวเลนเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยเร็วขึ้นอีกเยอะเลยนะเพราะว่าเขาเป็นป่านะครับมีแบบว่าพันนงพันนิดมีของป่าจะทำให้โจมตีพวกเอ่อ objective แรงขึ้นนะครับผมและตรงนั้นนะเรียวมาเล่นสูงเกินไปหรือเปล่าเพื่อเราจะไปช่วยเขานะโอเคเรียวมารอดเฮ้ยรวบได้หรือเปล่าโอ้โหเหมือนเขามีล้างว่ะชิบหายแล้วกูอยู่ในกลางดงตีน เฮ้ยผมว่าได้อยู่ครับผมกดธนูยิงดูดเลือดขึ้นมาสวยเก็บได้สองฮะแถมเรายังเลือดเต็มอีกด้วยและนี่คือโอกาสขึ้นบ้านที่ดีที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมานะครับผมเอาชิบหายเพื่อนกูแตกแล้วกูจะขึ้นบ้านยังไงวะเนี่ยโอ้โหนาคอด้านล่างอีกไปไปไปกลับบ้านกันเถอะเพื่อน
และก็เป็นอีกครั้งที่บาแหลกล่างเราปลอดภัย
ครับนาคอสหนีกลับไปแล้วยี่สิบเอ็ดนาทีผ่านไปครับคุณผู้ชมเรายังไม่สามารถที่จะปิดบ้านฝั่งตรงข้ามได้นะครับเหลืออีกหนึ่งบาแหลกอีกด้วยครับและตรงนี้ครับขอดักเล่นนะขอสักหน่อยเถอะนะสองนัดล่วงไปเลยครับแต่ว่าเขามีตายเกิดนะเราต้องถอยก่อนนะเพราะว่าเพื่อนซ้อนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเยอะโคตรๆเลยครับผม God Slayer ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยโอ้โหใครรู้นี่คอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะครับตอนนี้ก็เวลาผ่านไปยี่สิบสามนาทีแล้วนะครับผมยังไม่มีทีท่าว่าทีมผมเนี่ยจะปิดบ้านได้ <laughs> เลยนะครับโคตรตึงนะเกมนี้คือแบบคือแบบต่อให้เราแบบคิวฝั่งตรงข้ามได้แต่ว่าคิวได้ไม่หมดเนี่ยก็เหมือนจะขึ้นบ้านไม่ได้แล้วแล้วจังหวะนี้ครับผมต้องมาช่วยเรียวมาโอเคเพื่อนรอดฮะ อ่า ผมได้ God Slayer แล้วยังไงต่อ <laughs> เพื่อนตุยสองคนนะครับฝั่งตรงข้ามก็ตุยสองคนเป็น สาม สาม นะ เอ่อโอเคครับมันม่วงเกิดขึ้นมาแล้วฝั่งตรงข้ามอยู่กันสองคนผมว่าถ้าเกิดว่านาคอสมาเอาเอ่อ buff ฟ้าตรงนี้แล้วแล้วผมดักได้โอ้โหแล้วนาคอส ไปเลนบนนะนาคอสไม่มาตรงนี้ครับผมในเมื่อนาคอสรู้มากเราหยิบเองเลยก็แล้วกันฮะเดี๋ยวผมลงมาถอยไปเอา buff ดง buff แดงก่อนแล้วกันครับรอเพื่อนที่ดัน wave ด้านซ้ายมารวมตัวกันแล้วค่อยแบบบุกอีกทีอะไรประมาณนี้นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยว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 เรียวมาไม่นะเพื่อนไม่น่าช่วยได้ครับ ผมว่าต้องถอยแล้วก็ไปรอกันนะครับโอ้โห อ่า บอกเลยว่าถึงกับซีนะครับแต่ว่าด้านขวาเราเอ่อมันม่วงค่อนข้างสวยนะผมว่าถ้าเขาจะดันซ้ายเนี่ยเราดันขวาแบบเร็วๆเนี่ยผมว่าจบบ้านได้ก่อนนะครับเราต้องดันขวาเพื่อที่จะเรียกฝั่งตรงข้ามมากันนะเออจังหวะนี้ผมว่าได้นะผมว่าได้นะโอเมนเก็บไปก่อนเลยปุ๊บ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 เออโอเคครับเฮ้ย เอาละ เอาละฝั่งตรงข้ามตายสามครับโอ้โหแล้วเหลือเทลโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดน stun แม่งยิงแรงเกินนะ หลับเป็นเคี้ยวอ่ะนะครับ เอ่อโอ้โห ผมระยะมาระยะผมแม่งแพ้เทลอะเอาครับจังหวะนี้กบรวบโคตรสวยครับผมซอยยับยับแม่งเกือบสู้ไม่ได้ฮะเทลแม่งโคตรแรงเลยโอเคผมตีจบบ้านโอ้โหนาคอสมาเคาะซ้ำกำซัดจริงๆครับเยสแมมอุปสรรคโคตรเยอะเกมนี้ โอเคน่าจะได้ครับโอเมนจัดไปก่อนหนึ่งตัวครับฝั่งตรงข้ามโอ้โหไล่อเลสเตอร์ครับจับสวยมากเพื่อนโอ้โหมีเคียวอีกโอเค เออจะ กูดูดเลือด creep ขึ้นมาก่อนละเฮ้ยไม่ดีไม่ดีอเลสเตอร์โอ้โหลวกไอ้เหี้ยเทลแม่งมึงยืนดีเกิน yes ma'am เอาไงดีครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามโหบอกเลยว่าอลิสรวมพลังกับเทวนาถบวกคิกซี่นี่คือแบบเข้าไม่ถึงตัวแน่นอนอ่ะผมเข้าไปน่าจะโดน stun โดนใบอะไรนะครับ เอ่อผมขอเลือกทางที่ดัน creep สู้ดีกว่าครับโอเคแต่ว่าฝั่งตรงข้ามไม่ดันซ้ายแล้วว่ะน่าจะเดินเข้ามากลางแล้วโอเคผมถอยฮะ <laughs> เออไม่ดันขวาละเพราะว่าเขาน่าจะอาจจะ warp กลับไปแล้วหรือไม่ก็เดินมาใกล้ๆผมแล้วล่ะ โอเคอันนี้คือผมทำเรื่องที่เสี่ยงอยู่นะครับแต่ว่าเอ้ยอลิสอลิสเดินมาหรือเปล่า ถ้าเดินมาต้องเล่นอลิสก่อนนะครับจังหวะนี้มาเลยเพื่อนมาคนเดียวซะด้วยสวยครับเก็บอลิสได้ก่อนแต่ว่าก๊อตน่าจะ regen นะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามรู้แล้วว่าเราตีก๊อตอยู่น่าจะเดินมาละอันนี้ก็คือ เราน่าจะตีเล่นๆนะยกเว้นว่าฝั่งตรงข้ามไม่มานะถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มาคือยกก๊อตให้เรานะครับนี่ก็จะดีมากๆนะแต่ว่ามาว่ะ มาเป็นโอเมนนะผมว่าตัวอื่นก็น่าจะมานะเดี๋ยวผมแอบ แบบริมหินนิดนึงริมหินนิดนึงผมจะพยายามลัดโอเคครับเราได้ก๊อตครับคุณผู้ชมเฮ้ยนาคอสมาด้านซ้ายอย่านะเพื่อนเออก็มาดีครับไปไหนแล้วนาคอส ulti ไม่ใช่ ulti เลเซอร์กูแม่งพูดมั่วหมดแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคครับฝั่งตรงข้ามตายหมดห้าตัวด้วยความ double kill ของคิวเลนนะครับเออ โอเค ในที่สุดครับ เกมนี้ สามสิบนาทีครับผมนี่อาริสฝั่งตรงข้ามจะเกิดนะครับเรารอยิงอาริสหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเคจบจนได้ครับโอ้โหบอกเลยว่ามือสั่นจัดอะโคตรเหนื่อยเกมเนี้ย เล่นโคตรนาน Victory และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่คาเฟนี่ skin ใหม่คนนี้นั่นเองนะครับผมนี่เป็นแบบแนว แปด บิตนะครับพิกเซลตึงๆ เกมนี้ก็จัดไป สามสิบสาม ตัวเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปสนุกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ